ไม่เหมือนที่รู้สึก ฟรานเชสโก บัญญาย่านะครับ หัวหอกของกองทัพหลวงสีแดงกับการแข่งขันสปรินต์เมื่อกลางดึกที่ผ่านมา และฟรานเชสโก บัญญาย่านั้นก็ยังมีการออกมาเปิดเผยนะครับถึงความรู้สึกในสนามและช่องว่างบนตารางแชมเปี้ยนชิพ ซึ่งบัญญาย่าก็เริ่มแสดงความรู้สึกนะครับว่ามีความเป็นกังวลนะครับในการรักษาแชมป์โลกในสมัยที่ สอง ของเขาบนชั้นพรีเมียร์คลาส และก็ยังเปิดเผยนะครับว่าตัวแข่งของดูคาตินั้นให้ความรู้สึกที่ไม่เหมือนกับตอนที่ซ้อมเลยครับ โดยก่อนลงสนามบัญญาย่านั้นก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าตัวแข่งอย่าง จี พี ยี่สิบสาม นั้นให้ความรู้สึกที่สามารถคว้าชัยชนะได้นะครับ แต่เมื่อเจอกับสถานการณ์จริง มันกลับเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามเลยครับ โดยบัญญาย่านั้นก็ยอมรับนะครับว่าตัวเขานั้นต้องดิ้นรนอย่างมากครับ กับอันดับที่ ห้า ที่สามารถทำได้นะครับจากการแข่งขัน sprint race และบัญญาย่าก็หวังว่าทีมวิศวกรนั้นจะสามารถแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับความรู้สึกตรงนี้นะครับกับตัวรถได้กับการแข่งขันในระยะทางจริงหรือว่า main race นะครับ